วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มยำปลาทูสดกันนะคะ ก็อันดับแรกเลยส่วนประกอบก็จะมีปลาทูสดนะคะ ค่ะแล้วก็เอาตัวชิ้นให้ปลาจุ่มลงไปที่น้ำน้ำที่เราต้มไว้นะคะน้ำซุปนี่ค่ะ ต้มยำปลานะคะ นี่เสร็จแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนักชิมในตำนานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มยำปลาทูสดกันนะคะ ก็อันดับแรกเลยส่วนประกอบก็จะมีปลาทูสดนะคะ มะนาว ผักชีใบเลื่อย หัวหอมใหญ่ หอมนะคะ แล้วก็กระเทียมทุบ พริกขี้หนู ข่านะคะ มะเขือเทศหั่น ตะไคร้นะคะ ใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทานกันค่ะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็ตั้งไฟไว้นะคะ เป็นไฟกลาง ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ของตัวปลา แล้วก็ส่วนผสมที่เราจะเอาใส่เข้าไป พวกผักค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ข่าค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมที่เราทุบไว้ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะคะ คนนิดนึงค่ะ แล้วก็ปิดฝารอน้ำเดือดค่ะ เพื่อจะใส่ปลานะคะ โอเคค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวนะคะ ใส่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวชิ้นให้ปลาจุ่มลงไปที่น้ำน้ำที่เราต้มไว้นะคะ น้ำซุป หลังจากนั้นก็ปิดฝาสักพักนะคะ แล้วก็มาปรุงรสค่ะ โอเคค่ะ เราใส่ปลาไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ หนึ่งช้ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ กะเพราเพิ่มความหอม ลงไปนะคะ เพื่อช่วย ดับกลิ่นคาวปลาอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ มาค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราต้มไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวของต้มยำเข้าไปนะคะ อันนี้จะใส่ไปประมาณสัก ลูกครึ่งนะคะ เพราะเราทำเยอะ คนสักนิดนึงนะคะ เราก็จะชิม ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบเปรี้ยวนะคะ ก็เพิ่มมะนาว ได้นะคะ ชิมรสชาติ โอเค พอเราชิมแล้วนะคะ เราได้รสชาติตามที่เราต้องการ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มเพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ คนนิดนึงค่ะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้วเราไปตักใส่ถ้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำปลานะคะ นี่เสร็จแล้ว ก็ ทำง่ายๆค่ะ ทำกินอยู่ห้องที่บ้านนะ เวลาช่วงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำอะไร มากินกันนะคะ บายค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ อะไรนี่ คิดไม่ออกอะไรลืม แล้วก็ข่านะคะ